ชีวิตที่มีสุขไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีทุกข์ แต่หมายถึงชีวิตที่รับทุกข์ได้อย่างเข้าใจ ชัยชนะไม่ได้หมายถึงรางวัลที่ได้ แต่หมายถึงการได้เป็นหนึ่งในคนที่เข้าเส้นชัย ความพ่ายแพ้ความผิดหวังไม่ได้แปลว่าสูญเสีย แต่หมายถึงการได้มาซึ่งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ การจากลาไม่ได้แปลว่าสิ้นสุด แต่หมายถึงการได้เริ่มต้นใหม่ของทุกมุมมองในชีวิต ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่ดีๆ แล้วสติความเข้มแข็งกำลังใจจะทำให้เราผ่านไปได้ ยิ้มส่งกำลังใจให้ตัวเอง ยิ้มส่งกำลังใจให้คนข้างๆ ดูแลตัวเองให้ดี เติมกำลังใจตัวเองให้เต็ม แล้วเราจะสู้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนก็ตาม